สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับผมคลิปนี้นะ มีอีกหนึ่งคำถามที่สมาชิกถามมากันเยอะนะครับเนื่องจากสมาชิกดูคลิปผมนะแล้วเกิดคันไม้คันมืออยากจะลงมือทำตามนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าผมใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการซ่อมรถนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นชุดเครื่องมือนะครับที่ผม เพิ่งทำนะครับเอาไม้อัดนะเอามาแปะแล้วก็เอาเครื่องมือมาติดไว้นะครับก็จะเห็นได้นะครับตามอู่ทั่วไปนะครับเขาทำไว้แบบนี้นะก็ทำให้เราสามารถหยิบจับใช้เครื่องมือได้ง่ายขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันไล่จากบนนะครับ ผมมีประแจแหวนนะครับไล่ตั้งแต่เบอร์8ไปจนถึงเบอร์24นะครับชุดนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับเป็นประแจแหวนนะครับนะที่คอโค้งอย่างนี้นะครับผมนะ หลังจากนั้นก็เป็นประแจแหวนผสมกับอีกด้านเป็นปากตายนะครับอันนี้ก็ไล่ตั้งแต่เบอร์8จนถึงเบอร์24เหมือนกันนะครับพวกนี้ใช้บ่อยนะครับผมส่วนตัวนี้นะเป็นประแจเลื่อนนะครับผม อันนี้เป็นคีมล็อกนะครับ อันนี้เป็นตลับเมตรนี่ส่วนตรงนี้นะเป็นประแจแหวนนะครับแล้วก็อีกด้านเป็นประแจปากตายนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมหัวปรับได้นะครับนะทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับแล้วก็ด้ามพวกนี้เห็นไหมเป็นก๊อกแก๊กนะครับนะ ทุ่นแรงเราได้ในเวลาขันเข้าขันออกนะครับนะตัวนี้ก็โอเคเลยมีติดไว้นะครับนะ ผมมีตั้งแต่เบอร์8จนถึงเบอร์14นะครับชุดเนี้ยนะไล่ลงมาอันนี้จะเป็นไขควงงัดกิ๊บนะครับผมจะเห็นผมใช้บ่อยๆนะตัวนี้นะครับไขควงปากแบนนะครับอันนี้เป็นแบบตอกได้นะครับผมนะ อันนี้เป็นตัว T นะครับตัว T เราจะใช้กันเยอะนะครับใช้ตั้งแต่เบอร์8จนถึงเบอร์14นะที่ใช้กันเยอะๆนะครับ เนี่ยอันนี้ผมซื้อมาจากตลาดนัดนะตัวละ20 บาทนะคุณภาพมันก็จะห่วยหน่อยนะครับหัวจะเสียไวนะครับดังนั้นแนะนำให้ซื้อดีๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่เป็นไขควงปากแฉกนะครับนะมีทั้งแบบตอกได้และตอกไม่ได้นะครับอันนี้เป็นหัวเล็กหน่อยนะครับนะ แล้วก็มาชุดนี้เป็นชุดบล็อกชุดกลางนะครับนะอันนี้เป็นด้ามฟรีนะครับนะหรือที่ภาษาช่างก็เรียกว่ากอกแกกนะครับผมเนี่ยปรับได้เข้าออกนะครับผม นะแล้วก็มีหัวต่อแล้วก็มีชุดบล็อกเนี่ยครับผมชุดนี้ใช้บ่อยนะครับนะไล่ตั้งแต่เบอร์10จนถึงเบอร์24นะครับอันนี้ใช้บ่อยเลยนะครับนะดังนั้นให้เลือกซื้อยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับตัวนี้ต่อไปนะเป็นคีมนะครับผมคีมหนีบกรรไกรตัดลวดนะครับผมตัวนี้ตัดสายไฟตัดพลาสติกได้นะครับนะเลือกที่มันคมๆนะครับส่วนนี้เป็นตัว T แบบ3แฉกนะครับนะมีเบอร์8 10 14ที่ใช้บ่อยๆนะครับมีทั้งตัวยาวแล้วก็ตัวสั้นแบบนี้นะครับนะ อันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะตัวยาวนะแล้วก็เป็นคีมแบบปากแหลมนะครับหรือปากจิ้งจกนะ แล้วก็เป็นคีมหนีบลวดเนี่ยตัวใหญ่นะครับนะตัวนี้ผมซื้อมาใช้ในการบีบรัดตัวเหล็กรัดเพลานะครับตัวนี้นะตัวนี้ค้อนยางนะตัวนี้ค้อนปอนนะครับแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับนี่ผมซื้อแบบราคาถูกมานะจะเห็นว่าเหล็กหัวมันไปหมดเลยนะครับนะมันไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะแต่ก็พอใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็นตะไบนะครับเอาไว้ตะไบรูตกแต่งนะครับนี่ค้อนทั่วไปเลยนะครับนะ ไล่ลงมาอันนี้ ควรมีเลยนะครับจะเห็นคลิปที่ผมทำช่วงล่างนะครับจะเห็นว่าผมใช้ตัวนี้นะครับผมในการงัดนะครับขยับช่วงล่างนะครับทำหน้าที่เหมือนคานเหมือนชะแลงนะครับนะช่วยให้เราเบาแรงมากเลยตัวนี้นะครับ ก็หาติดไว้นะครับเนี่ยมันมีหลายขนาดนะครับในชุดนะครับนะ มีเวอร์เนียกากๆตัวหนึ่งนะครับเวอร์เนียพลาสติกนะ มีไม้บรรทัดเหล็กนะครับนะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหล็กรูนะครับเอาไว้ใช้ DIY ต่างๆนะครับนะมีติดกันไว้นะโอเคอันนี้เป็นคีมนะครับ คีมถ่างนะครับเอาไว้ถ่างนั่นถ่างนี่นะตัวนี้ อันนี้เป็นบล็อกหัวเทียนนะครับนะเบอร์16นะครับของ Honda เรานะอันนี้ก็เป็นตัว T อีกแล้วนะจะเห็นว่าผมมีตัว T หลายตัวนะครับเพราะว่าซื้อแบบกากๆมาแล้วหัวมันพังนะครับนะ ก็ต้องซื้อใหม่ประจำดังนั้นเลือกซื้อดีๆไปเลยนะครับนะอันนี้เป็นด้ามสกัดนะครับผมนะเอาไว้ตอกนั่นตอกนี่นะครับช่วยได้นะตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น เนี่ยหัวเติมลมนะครับแบบวัดแรงดันได้นะตัวนี้เป็นเกียงหน้าตัดนะครับผมอันนี้เป็นเลื่อยตัดเหล็กนะได้ใช้กันประจำอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้ได้ใช้กันประจำเลย นะเป็นด้ามขันบล็อกนะครับต่อบล็อกเนี่ย ใช้คู่กับตัวนี้นะครับผมนะในน็อตบางตัวที่แน่นมากๆนะครับก็ใช้ด้ามยาวๆเนี่ยจะช่วยให้เราออกแรงน้อยลงและน็อตจะออกง่ายขึ้นนะครับนะแต่ถ้าด้ามยาวตัวนี้เอาไม่อยู่นะครับก็ให้ต่อด้ามเข้าไปอีกนะครับผมมีเหล็กแป๊บเนี่ยครับผมนะเอาไว้ต่อด้ามนะครับให้มันยาวขึ้นจะได้ออกได้ง่ายขึ้นนะครับนะด้ามยาวเนี่ยมีไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับนะเป็นด้ามบล็อกนะครับเนี่ย ปรับหัวได้นะ นี่ เป็นเบอร์10กับเบอร์12นะครับทั้งสองด้านเนี่ยตัวนี้ผมเพิ่งเอามาใช้เมื่อหลังๆนะครับปรากฏว่า กลายเป็นพระเอกเลยนะครับใช้ดีมากนะครับนะ เนื่องจากมันมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็หัวเป็นบล็อกเนี่ยนะ ดังนั้นอยากให้มีติดกันไว้นะครับนะอันนี้เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อเบอร์อื่นเพิ่มนะครับชุดนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นคีมล็อกนะครับแบบ C-clamp นะเป็นเนี่ยตัวขัดนะครับผมด้ามขัด คีมล็อกอีกแล้วอันนี้ก็ด้ามกอกแกกตัวนี้นะครับเป็นโซ่ขันกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมส่วนถ้วยถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับนะอันนี้เป็นของ Honda นะครับที่เราใช้บ่อยนะก็จะเป็นเบอร์ 901 นะครับ65 มิลนะครับของ Honda นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกเทปกาวนะครับกาว2หน้าเทปดำพันสายไฟนะครับนะมีให้ครบนะครับอันนี้เป็นตัว C-clamp แบบเกลียวนะครับอันนี้เอาไว้ล็อกนะครับแล้วก็เอาไว้ดันพวกลูกสูบเบรกนะเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ อันนี้เป็น ชุดประแจหกเหลี่ยมนะครับเป็นหกเหลี่ยมแบบหัวดาวนะครับตัวนี้นะครับนะให้หามาใช้ทั้งแบบหัวดาวแล้วก็แบบหกเหลี่ยมแบบธรรมดาแบบนี้นะครับนะ ชุดนี้ก็ได้ใช้กันบ่อยนะครับนะเนี่ยชุดนี้นะครับนะส่วนอันนี้ครีมอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ใช้เลย <laughs> นะครับอันนี้เป็นเศษนะเอามาติดวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ นี่ นะครับเป็นหัวลมนะครับส่วนตัวปั๊มลมนะครับผมเอาไว้ในบ้านนะครับนะต่อสายออกมาใช้ข้างนอกเอานะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผงเครื่องมือของผมนะโอ้ยลืม <laughs> ชุดนี้นะเป็นชุดน้ำยาที่เราใช้บ่อยๆนะอันนี้น้ำยาล้างลิ้นปีกผีเสื้อล้างพวกคาบูนะครับใช้ตัวนี้นะอันนี้ล้างหัวฉีดนะครับแล้วอันนี้โซแนกนะครับอันนี้ใช้กันประจำเลยนะน้ำมันอเนกประสงค์นะโซแนกแล้วก็ตัวนี้นะครับ Contact Cleaner ล้างพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะโอเคข้างบนนี่เป็น ไขควงวัดไฟนะครับ แล้วตัวนี้ cable tie นะครับผมนะ เนี่ย อันนี้คุณมีติดไว้เลยนะครับเอาไว้รัดนั่นรัดนี่นะครับผมนะมีหลายๆเบอร์หลายๆความยาวด้วยนะครับผม นี่ผมซื้อมาถุงใหญ่เลยนะและอีกตัวนะครับจำเป็นเลยนี่ตัวนี้ ตัวดูดนะครับ เวลาเราทำรถนะครับน็อตมันชอบร่วงหลุดมือนะไปอยู่จุดลึกๆเนี่ยล้วงไม่ได้นะตัวนี้สำคัญเลยนะครับนี่ นะไว้ดูดน็อตขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมนะใช้ดีเลยแล้วก็ไม่แพงนะครับมีติดกันไว้นะครับตัวนี้โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแผงเครื่องมือผมนะครับมาต่อกันนะ อันนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะ แม่แรงนะครับเอาไว้ยกรถนะครับผมใช้ตัวนี้เคยรีวิวไว้แล้วนะครับมีแม่แรงก็ต้องมี3ขาหรือ4ขาก็ได้นะครับผม <laughs> ต้องมีนะครับขึ้นแม่แรงแล้วก็ต้องวาง3ขาเพื่อความปลอดภัยนะอันนี้เป็นแม่แรงตัวเก่าผมนะตัวเล็กๆเนี่ยนะ <laughs> ตัวนี้นะครับพังแล้วนะครับน้ำมันรั่วแล้วนะครับดังนั้นใครที่คิดจะซื้อแบบนี้นะครับมันไม่เหมาะกับงานหนักนะครับผมมาอันนี้เป็นชั้นวางเครื่องมือเนี่ยแบบเลื่อนได้นะครับเข็นได้ผมเคยรีวิวไว้แล้วตัวนี้นะครับนะ มาดูกันนะอันนี้ผมจะมีกล่องน็อตนะครับเนี่ยเป็นสารพัดน็อตเลยนะ มีเนี่ยท่อหดด้วยนะครับผมสารพัดน็อตเลยน็อตอะไรไม่มีก็มาหาในกล่องนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดสายไฟนะครับเนี่ยส่วนอันนี้นะเป็นชุดบล็อกเครื่องมือชุดแรกที่ผมซื้อมาใช้เลยนะครับมาดูกัน นี่ <laughs> นะมันเป็นชุดเล็กนะครับ ตอนแรกดูในรูปนึกว่าเป็นชุดใหญ่ๆแบบนี้นะปรากฏว่าซื้อมาเฮ้ยเป็นชุดเล็กว่ะเนี่ยปรากฏว่าใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับผม ก็เก็บไว้ดูต่างหน้านะครับ ตัวนี้นะ นี่สุดท้ายก็ต้องไปซื้อใหม่นี่เป็นชุดนี่นะครับผมนะตัวนี้จะไล่ตั้งแต่เบอร์ 10 นะครับ ไปจนใหญ่สุดเบอร์ 32 นะครับ ตัวนี้เบอร์ 32 นะครับ เอาไว้ขันน็อตตรงหัวเพลาขับนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ นะก็ใช้ตัวนี้นะครับนะ เนี่ยนะแล้วผมก็ซื้อเพิ่มนะครับ เป็นข้อต่อนะครับ ระหว่างขนาด 1/2 ไป 3/8 นะครับ ตัวนี้เอาหัวตรงนี้เอาไว้ขันพวกน็อตน้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับมีไว้นะ แล้วก็ซื้อพวกบล็อกยาวนะครับ เพิ่มนะครับนะ ตัวนี้เอาไว้ถอดน็อตที่มันเป็นแท่งยาวๆขึ้นมานะครับ เราต้องใช้ความลึกเข้าไปเนี่ย เช่นน็อตแท่นเครื่องนะครับ อันนี้ต้องใช้นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นข้อต่อนะให้ตัวได้นะครับ เอาไว้บางมุมนะครับ ที่มันต้องหักมุมนะครับ เอาไว้ตัวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้พวกนี้ซื้อเพิ่มนะครับนะ เนี่ยชุดนี้นะครับต้องมีนะครับ ใช้คู่กับตัวนี้นะครับนะ ใช้คู่กันนะครับนะ แล้วอีกตัวนะที่ทุ่นแรง นี่ก็คือตัวนี้ จะเห็นว่าผมใช้ตัวนี้เป็นประจำเลยนะครับผม ใช้งานดีนะครับผมทุ่นแรงได้เยอะดูสภาพเด็กมอมแมมนะ ต่อไปนี่อันนี้ผมเพิ่งได้มานะครับนะเอาไว้ใช้ในบางจุดนะครับ ที่บล็อกตัวนี้เข้าไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ด้ามฟรีตัวนี้เข้าไป เป็นด้ามฟรีไฟฟ้านะครับนะตัวนี้เนี่ย อันนี้เพิ่งได้ซื้อมาใช้นะครับ เดี๋ยวขอลองใช้ก่อนนะ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ โอเค มาต่อกันนะครับ เข้าไปในตู้นะ อันนี้เป็นตู้เก็บเครื่องมือของผมนะครับนะ นี่ก็จะมีพวกอะไรแล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับ ผมมีตัวไดเป่าลมร้อนนะครับไดเชื่อมพลาสติกนะครับผมเนี่ยแล้วก็เป็นอะไหล่ต่างๆลูกมงลูกหมาก อันนี้เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับเนี่ยที่ใช้ในการถอดช่วงล่างนะครับมีไว้เพื่อให้รถเราไม่ช้ำนะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนนะครับนี่เป็นบล็อกหัวเทียนนะครับนะแบบมีตัวดูดอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับอะไหล่ต่างๆกองน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ไขควงตอกนะครับผมอันนี้ก็ควรมีติดไว้นะครับ อันนี้ได้ใช้นะครับ เวลาถอดจานเบรกนะครับ ผมตัวนี้นะเนี่ยมีเครื่องวัดแบตนะครับ มีหัวลนไฟนะครับนะเอาไว้เผาหัวน็อตที่มันออกยากๆนะครับนะมีกาวเอาไว้ดมนะมีรีเลย์สำรองนะมีกาวประเก็นนะครับ มีจระบีสำหรับงานเบรกที่ทนความร้อนนะครับ มีชุดโอลิงนะเลื่อนมาด้านล่างก็เป็นพวกอะไหล่ที่ไม่ได้ใช้นะครับผมอันนี้เป็นท่อเอาไว้เก็บสายไฟนะครับ อันนี้เป็นกาวนะครับนะกาวสำหรับโคมไฟหน้านะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นนี่ เป็นมิเตอร์แบบ clamp นะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ใช้บ่อยนะครับนะเป็นมัลติมิเตอร์ที่เราเห็นด้วยทั่วไปนะครับ ตัวนี้ใช้บ่อยนะครับผมนี่ อ้าว อะไร อุ้ยอุปกรณ์การแพทย์ <laughs> โอเคนะ แม่ ไปไม่เป็นเลย <laughs> เจออุปกรณ์การแพทย์นะอันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับเป็นเครื่องล้างนะครับระบบอัลตราโซนิกนะเดี๋ยวอนาคตจะมารีวิวให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอุปกรณ์เป่าลมนะครับนะเป็นไดร์เป่าลมนะตรงนี้เป็นน้ำยาขัดสีน้ำยาเช็ดนะครับ น้ำยาเช็ดทำความสะอาดนะอันนี้เป็นอะไหล่เพลาขับนะครับตรงนี้นะ เนี่ยเหล็กรัดเพลาขับนะครับพวกนี้นะ อันนี้เป็นอะไหล่เกี่ยวกับหัวฉีดนะครับผม นี่อันนี้เครื่องทดสอบหัวฉีดนะครับนะ ชั้นถัดมานะครับตัวนี้เป็นตัวทดสอบแรงดันน้ำมันนะครับ นะเพิ่งทำคลิปให้ดูเลยตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็โมดูลนะครับที่เชื่อมต่อกับรถ Honda นะครับที่เอาไว้ตั้งค่าเรียนรู้รอบเดินเบาอะไรพวกนั้นนะครับที่ผมเคยทำคลิปไว้นะนี่ก็เครื่องมือสัพเพเหระนะครับอุปกรณ์ นะครีมรัดเพลานะ อันนี้ตัวองศานะครับขันน็อตองศานะไฟฉาย นี่ครีมงัดโคม อันนี้ตัวตอกลูกหมากนะครับผมนี่ตัวนี้นะ อันนี้ชุดถอดถังน้ำมันนะครับนะหัวถังน้ำมันนะ อันนี้เป็นประแจปอนนะครับผมนะ นี่ก็มีแก๊สเอาไว้ใช้กับหัวแก๊สนะครับนะ เนี่ยประมาณนี้นะด้านล่างนะก็จะเป็นพวกน้ำมันนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็นนะครับนะ แล้วตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อมนะครับ ส่วนตัวนี้นี่เป็นบล็อกนะครับบล็อกลมนะครับของนิโก้นะครับนะแต่ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้เลยนะใช้บล็อกไฟฟ้าแทนนะอันนี้ก็เป็นบล็อกไฟฟ้าอีกตัวนะที่ผมรีวิวไว้ตอนแรกเลยนะครับอันนี้เป็นเครื่องขัดสีอันนี้เป็นเครื่องเจียนะครับผมเครื่องเจียมือนะครับส่วนด้านล่างนะครับอ้าวตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นในรถนะครับผมนะมีติดรถกันไว้ก็ดีนะครับอันนี้เป็นเลื่อยวงเดือนนะของโอซุกะเนี่ยที่ผมเพิ่งทำคลิปรีวิวไปนะครับนะ อันนี้เป็นหัวพ่นทรายนะครับซื้อมายังไม่เคยได้ใช้เลยนะอันข้างในก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องวัดแรงดันกระบอกสูบนะมีสว่านมือมากีต้านะเป็นสว่านเหล็กใช้ตั้งแต่ผมเด็กยันโตยันแก่เลยแม่งยังไม่พังนะส่วนชุดนี้นะครับเป็นตัวรัดสปริงโช้คนะเอาไว้ถอดโช้คนะครับส่วนตัวพวกนี้เป็นเครื่องมือสำหรับช่วงล่างนะครับผมเครื่องมือดูดลูกหมากลูกปืนนะมีสมาชิกหลายคนอยากให้รีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแน่นอนนะครับนะชุดพวกนี้นะก็หมดตู้แล้วประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับตู้เก็บสมบัตินะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นชั้นเก็บของนะครับเมื่อก่อนก็จะใช้เก็บเครื่องมือนะครับก่อนที่จะทำแผงตรงนั้นนะครับก็จะไว้ตรงนี้ก็จะยัดไว้ในชั้นนะครับเวลาใช้นี่ก็จะหาใช้ยากมากนะครับในที่สุดนะก็ต้องทำแผงเพื่อให้ถูกหลัก5สอนะ ทีนี้ตัวนี้เป็นชั้นวางของนะครับ อันนี้ข้างบนนะครับก็จะมีพวกสเปรย์น้ำยาต่างๆนะครับนะที่เราจำเป็นต้องใช้นะน้ำมันเบรกจาระบงจาระบีนะครับน้ำยาต่างๆอยู่นี่หมดเลยนะครับชั้น2ก็ใช้เก็บของต่างๆทั่วไปเลย อันนี้มีสปริงอยู่นะครับ อันนี้ลำโพงเล็กๆนะเพิ่มความสุนทรีเวลาซ่อมรถนะครับ อันนี้นี่กาว PU นะครับนะเอาไว้อุดนั่นอุดนี่ในรถเรานะครับผมนะตัวนี้นี่น้ำมันเกียร์แมนนวลนะ MTF นะครับเก็บสายไฟนะท่อลมนะครับนี่ปืนยิงกาวซิลิโคนนะครับนะ ผมจะชอบเก็บอะไรเก่าๆไว้นะครับนะเอาไว้ให้สมาชิกได้ดูนะครับนะอย่างตัวเนี้ยนะมีสมาชิกมาถอดเปลี่ยนไว้นะครับกระดูกหมานะเนี่ยอันนี้โดยเฉพาะชุดเบรกนะครับเนี่ย นะ เนี่ยชุดเบรกมันจะมีสปริงดันผ้าเบรกอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยมันมีเหล็กนะครับมันมีแผ่นชิมพวกเนี้ยนะครับเผื่อมีสมาชิกท่านไหนนะครับที่ไปเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยแล้วอู่เขาไม่ได้ใส่ให้นะครับนะถ้าไม่ใส่ตัวเนี้ยนะเวลาเหยียบเบรกมันจะดังได้นะครับก็เก็บไว้แจกสมาชิกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องมือที่ผมใช้นะก็ไม่ใช่อยู่ดีปุบปับซื้อมาหมดนี่เลยนะครับนะ ก็ค่อยๆเก็บสะสมมาทีละชิ้น2ชิ้นนะครับผม ใครที่จะเริ่มทำรถนะครับไม่จำเป็นต้องมีเครื่องมือเหมือนผมก็ได้นะครับผมแต่ตัวเริ่มต้นที่อยากให้มีกันนะครับนะคือมีชุดบล็อกตรงนี้นะครับชุดบล็อกตัวนี้นะแล้วก็ชุดบล็อกชุดใหญ่นะครับชุดนี้ นะครับมีชุดนี้นะแล้วก็พวกประแจนะครับนะประแจแหวนประแจปากตายไขควงนะเท่านี้ก็สามารถซ่อมรถได้เกือบทั้งคันแล้วนะครับผมนะส่วนอะไรที่เป็นเครื่องมือเฉพาะเนี่ยนะก็ค่อยๆซื้อเพิ่มนะครับหรือค่อยๆฝึกค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวเป็นกันเองนะครับผมเองไม่ใช่ช่างนะครับเป็นแค่คนใช้รถทั่วไปนะครับก็เริ่มหัดทำเรื่อยๆนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับดังนั้นถ้าผมทำได้นะครับนะผมก็คิดว่าสมาชิกทุกท่านต้องทำได้แน่นอนนะครับผมสำหรับเครื่องมือทั้งหมดของผมนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับ <laughs> นะเครื่องมือซื้อออนไลน์ทั้งหมดสำหรับยี่ห้อของเครื่องมือนะครับก็เลือกได้ตามงบนะครับถ้ายี่ห้อแพงๆนะครับพวกเหลี่ยมนะครับพวกเหลี่ยมต่างๆเนี่ยมันจะคมนะครับเวลาขันน็อตนะครับมันจะช่วยรักษาหัวน็อตนะครับไม่ให้มันเสียนะบางอู่นะครับเขาเปลี่ยนเครื่องมือทั้งชุดนะครับทุก1ปีทุก2ปีนะครับแล้วแต่อู่นะเพื่อให้เวลาขันน็อตนะครับมันจะถนอมหัวน็อตนะครับผมนะเนี่ยครับการซ่อมรถนะครับสิ่งจำเป็นเลยก็คือเครื่องมือนะครับนะมีเครื่องมือที่ดีนะครับเครื่องมือที่ถูกต้องกับประเภทงานนะจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ Yeah.
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the And you'll see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.